สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางจินดาเข็มเพชรนะคะ เป็น หัวหน้ากลุ่มสายใยจากกาบหมากค่ะ ของ ตำบลคลองน้อย อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ จุดเริ่มต้นที่ ทำทำกาบหมากอะค่ะ มาจาก ปู่ย่าตายายค่ะ เขาจะทำเป็น ของใช้ให้ใช้อะค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะ ถ่ายทอดภูมิปัญญานี้สืบต่อไปค่ะ เลยลองทำดูจากอันที่ง่ายๆค่ะ เป็นเหมือนหมาน้ำค่ะ หมาน้ำที่คนภาคใต้เขาใช้ค่ะ แล้วก็ ดัดแปลงมาเรื่อยๆ ต่อยอดมาเรื่อยๆ เป็นผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง อย่างเช่นโคมไฟ ตะกร้าของที่ระลึก ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ที่ทำมาแล้วเกือบพันชิ้นแล้วค่ะ มีผู้คนให้ความตอบรับดีมากค่ะ ในภาคใต้หลายจังหวัดเริ่มสั่งซื้อแล้วค่ะ แต่มีปัญหาตรงที่ <laughs> ผลิตไม่ทันค่ะ วัสดุอยู่ในชุมชนแล้วค่ะ หากันเองค่ะ ในในกลุ่มคือหากันเอง คัดเลือกตอกหมากที่สะอาดแล้วก็สวยงามค่ะ ทางพัฒนาชุมชนอำเภอช่วยดูแลสนับสนุนค่ะ ขั้นตอนการทำการจัดหาการจำหน่าย ตอนนี้เป็นวิทยากรค่ะ สอนอยู่ โรงเรียนแถว สุราษฎร์ธานีหลายโรงเรียนค่ะ เพื่อถ่ายทอดภูมิปัญญาอันนี้ค่ะ สอนเพื่อให้เด็กๆ หรือผู้ใหญ่บางคนที่ต้องการจะ อยากจะรู้อยากจะ พัฒนาต่อยอดไป อยากจะให้สืบทอด ภูมิปัญญานี้ต่อไปค่ะ ดีใจแล้วก็ มีความรู้สึกอยากจะผลิต ต่อไปค่ะ ไม่อยากให้สูญหายไปอยากให้ต่อยอดแล้วก็ถ่ายทอดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าสนใจนะสนใจ ผลิตภัณฑ์จากกาบหมาก สายใยจากกาบหมาก ติดต่อมาได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สาม ศูนย์ สาม สาม ค่ะ ค่ะอยากให้อนุรักษ์เอาไว้นะคะ แบบ ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มี ที่ไหนแล้ว ตอนนี้มีแต่เนี่ยที่นี่แล้วค่ะ อยากให้ สืบสืบทอดแล้วก็ต่อยอด สิ่งที่สวยงามนี้ไว้ค่ะ